สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆ FC ทุกคนนะครับกับสวัสดีกับเช้าวันพุธนะครับผมวันที่ 12 นะครับเดือน 1 2565 นะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ผลนิเคอินะครับมาแค่ตัวเด่นนะครับเนาะเฉียดฉิวนะครับในรอบเช้านะครับเดี๋ยวมาดูผลก่อนเนาะนะครับวันที่ผมเขียนผิดนะครับเป็นวันที่ 11 นะครับเพราะว่าวันที่ 10 หยุดนะครับผม เมื่อวานนี้ในรอบเช้านะครับ 131 กับ 25 นะครับผมวิ่งรุ่นที่ 8 นี้หลุดไปนะครับ 3 นี้มานะครับ ผมให้ไป 30 เนาะออก 31 เสียดายมากๆนะครับผมเสียดายมากๆนะครับส่วนในรอบบ่ายนี้ หลุดไปนะครับผม ในรอบบ่ายนี้หลุดไปนะครับ ตัวเด่นนี่ก็สลับกันเนาะตัวเด่นก็ 8 นี่มาอยู่บ่ายเนาะ1มาอยู่บนนะครับผมก็ เสียดายมากๆนะครับผม ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าพี่ๆ FC นะครับเอา2ตัวเด่นนี้ไปวิ่งรูดก็ จะมีโชคลาภนะครับสลับสายวิ่งสายรูดนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางวันนี้ต่อเลยนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับตัวเด่นในรอบเช้านะครับผมให้เด่นไปที่ 3 กับ 2 นะครับผมยังชอบ 3 กับ 2 อยู่นะครับผม สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่ 2 นะครับในรอบเช้านะครับผม ส่วนจับคู่นะครับก็จะมี ในเด่น 3 นะครับก็จะมี 32 34 36 ส่วนในเด่น 2 วิ่งรุ่นที่ 2 นะครับก็จะมี 21 25 29 นะครับผมส่วนในหลักร้อยผมให้ไปที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น 4 3 6 4 2 1 นะครับผม ส่วนในรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผมจะให้เด่นไปที่ 9 นะครับ 9 แล้วก็ 4 สายวิ่งสายลูดนะครับให้ไปที่ 9 นะครับสลับในรอบบ่ายนะครับผม ส่วนจับคู่ในเด่น 4 นะครับก็จะมี 40 นะครับ 43 49 นะครับผมส่วนในเด่น 2 วิ่งรุ่นที่ 2 นะครับก็จะมี 92 92 นะครับแล้วก็ 95 96 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับในสูตรนี้ผมให้ไปที่6นะครับผม ก็จะเป็น6 9 2 6 4 0นะครับผมนะครับถ้าชอบใจตรงกันก็ เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับผมก่อนจะเอาไปเป็นแนวทางก็พิจารณาก่อนนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับที่ผมชอบในรอบเช้านะครับก็จะมี36เนาะ36แล้วก็21นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายที่ชอบ40นะครับ แล้วก็92นะครับ ส่วน3ตัวที่ชอบก็692นะครับ ในรอบเช้า นะครับ436นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC นะครับในแนวทางหวยนิเคอินะครับขอให้มีโชคลาภกันทุกๆคนนะครับผม สำหรับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ